อีแม่รถยนต์กับมันหมุนสามคันรวดเปิด รถรถปิกอัพสามคันรถสองคัน ต่างรถเดี๋ยวนี้ต้องกล้าไปครับ
ตรงนี้ก็เป็นถนนสายเชียงใหม่เชียงรายค่ะ ก็ อุบัติเหตุจะเกิดบ่อยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็มี ปิกอัพ รถอีกสองคัน รถเก๋งแล้วก็มอเตอร์ไซค์ค่ะ ชนกันนะคะ เมื่อกี้ค่ะ เมื่อวานตรงนี้ชนกันสองรอบอะค่ะ อีกคันอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ มอเตอร์ไซค์ล้มตรงนี้ค่ะ แต่ลุงเขาไม่เจ็บอะค่ะ ลุงเสื้อสีฟ้าค่ะ ไม่เป็นอะไรรถเละเลยค่ะ มอเตอร์ไซค์เละค่ะ